โอเค
เพราะว่าวิธีในการผลิตของ
อ่ะมินจ๋าวันนี้มาขายเสื้อ
ค่ะ ก็วันนี้มินก็ร่วมกับเพื่อนๆมินนะคะที่รู้จักกันแล้วก็มาขายเสื้อแล้วก็เอาเสื้อเสื้อใหม่เนี่ยมาสกรีนคำว่าคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะแล้วก็เอาเงินเนี่ยมาช่วยเหลือแล้วก็เป็นเสื้อมือสองของทั้งมินแล้วก็เพื่อนๆแล้วก็คนที่รู้จักเอามาบริจาคด้วยใช่ค่ะแล้วก็แบบเหมือนเอาเงินมาสมทบด้วยใช่
เป็นเสื้อที่เราทำขึ้นเองสกินเอง
ใช่เป็นเป็นเสื้อที่เป็นเสื้อมือสองด้วยแล้วก็เป็นเสื้อที่สกรีนขึ้นเองด้วย
อ๋อ เออเป็นไงบ้างเห็นคนเต็มหน้าหน้าร้านขายได้
ใช่ค่ะ ก็ดีใจค่ะก็ก็แรกๆขายดีตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มก็ยังเริ่มลดลงแล้วใช่ค่ะใช่
เออ ส่วนตัวเรามีได้ลงพื้นที่อะไรไปช่วยไหมคะ
เอ่อมินไปช่วยที่ขอนแก่นค่ะก็บ้านเกิดมินเพราะว่าก็เห็นว่าต่างจังหวัดก็มีคนไปหลายที่แล้วเหมือนกันก็เลยไปที่ที่ยังไม่ค่อยมีคนไปใช่ก็เลยลงไปที่ขอนแก่นแล้วก็เอ่อพาแบบญาติๆตัวเองเพราะว่าอยู่นู่นมินก็แบบว่ามีคนรู้จักเยอะด้วยเพราะว่าเป็นบ้านเกิดตัวเองก็เลยแบบว่าคิดว่าตรงนั้นเราน่าจะมีกำลังเยอะกว่าก็เลยลงไปตรงนู้นแล้วก็แบบเหมือนไปช่วยค่ะใช่
แสดงว่าบ้านที่ขอนแก่นก็โดนท่วม
บ้านที่ขอนแก่นมินบ้านมินไม่โดนค่ะแต่ว่า
อ๋อ
ในขอนแก่นนอกเมืองโดนใช่ค่ะในเมืองไม่โดน
ที่กรุงเทพเนี้ยที่บ้านมีมีผลกระทบอะไรบ้าง
บ้านมินก็ใกล้แล้วค่ะใช่
แถวไหนยังไง
คลองประปา
ต้องเตรียมตัว
ใช่ค่ะ
กลัวไหมคะว่าแบบน้ำมันจะมาเตรียมตัวรับมือยังไงบ้าง่
เอ อมินก็เอ่อมินว่าทุกคนตอนนี้ทุกคนก็เดือดร้อนหมดอะค่ะมันไม่ใช่เวลาที่เราจะต้องมาแบบว่าห่วงว่าเราจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะตอนนี้เราต้องออกมาร่วมมือร่วมใจกันแล้วก็แบบเหมือนสามัคคีกันเข้าให้มากๆเลยอะค่ะแล้วเรามินเชื่อว่าเราจะผ่านมันไปได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแบบไม่สามัคคีกันแล้วก็แบบต่างคนต่างคิดว่าตัวเองจะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมินว่าเราก็จะผ่านไปได้ช้าแล้วก็แบบเราก็จะลำบากมากขึ้นก็เลยอยากให้ทุกคนแบบช่วยกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันมีอะไรก็ช่วยเหลือกันและกันใช่ค่ะ
ส่วนตัวงานเนี่ยมีผลกระทบบ้างไหม
เรื่องงานก็มินว่าก็มีผลกระทบกับทั้งวงการทั้งวงการบันเทิงใช่เพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่างานก็ไปไหนก็ไม่ได้เพราะน้ำก็ท่วมหมดแล้วใช่ละครเองก็ต้องย้ายที่ถ่ายด้วยใช่ค่ะ
ก็โดนบ้างแต่ไม่ไม่มาก
ไม่มากใช่มินตัวมินเองมินมองว่ามินยังไม่ได้แบบผลกระทบมากมายเพราะว่ายังมีคนที่แบบโดนหนักกว่ามินเยอะค่ะใช่
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ข่าวว่าคือมีข่าวว่ายังเกาเหลากับพี่อ๋อมไม่เลิกเลยยังแบบมีข่าวเกาเหลากันใช่
เหรอคะ
มันมาอีกรอบหนึ่งแล้วอ่ะ
เออ จริงเหรอคะไม่มีไม่มีจริงๆก็แบบไม่ไม่ได้เจอกันนานมากแล้วค่ะนานมากๆแล้วรู้สึกว่าล่าสุดจะเมื่อเดือนที่แล้วเองใช่ก็ยังไม่ไม่ได้มีอะไร
ปกติสนิทกันไหมแบบ
คุยกัน คุยแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ถึงขนาดแบบก็คือเราเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนทุกคนใช
ก่ ลัวไหมว่าแบบว่าแฟนคลับพี่อ๋อมจะแบบแอนตี้เราอะไรอย่างเงี้ยเพราะมีข่าวเกาเหลากับเขาอะไรอย่างเงี้ย
งงมากเลยไม่เคยมีข่าวเกาเหลากับผู้ชายงงไม่รู้จะแบบไปยังไงใช่เพราะพี่อ๋อมเองก็อย่างที่มินเคยบอกมาหลายครั้งมากๆแล้วว่าพี่อ๋อมเองก็เป็นพี่ที่น่ารักแล้วก็แบบเป็นสุภาพบุรุษตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะไปเกาเหลาตอนไหนไม่ก็งงว่าตอนแรกบอกว่าชอบกันเออกิ๊กกันพอสักพักบอกเกาเหลากันก็เลยก็เลยไม่รู้จะไปยังไง
ได้ เออ เกาเหลาเออ เออได้ส่วนตัวได้มีพูดคุยกับพี่อ๋อมบ้างไหมว่าข่าวมันก็ออกมาสักพักแล้วอ่ะ
ใช่ ข่าวมันนานมากแล้วนะคะแล้วมินก็มินก็ว่ามัน มันก็ไม่มีอะไรเพราะมินกับพี่อ๋อมเองก็ไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว
จะมีผลงานที่แบบได้แสดงกับเขาอะไรบ้างไหมอ่ะ
มีอะไรนะ
มีงานที่แบบต้องร่วมแสดงกับเขาบ้างหรือเปล่า
ยังค่ะยังไม่มีใช่
อยากฝากอะไรถึงคนที่ปล่อยข่าวหน่อยไหม
ก็มินว่ามันมันตลกดีอะ <laughs> ไม่ตอนแรกก็บอกว่าเออกุ๊กกิ๊กกันอะไรอย่างเงี้ยสักพักก็บอกเกาเหลากันมินก็ไม่ซีเรียสใช่แล้วมินกับพี่อ๋อมก็ยังเหมือนเดิมค่ะมินก็ยังรักแล้วก็เคารพพี่อ๋อมเหมือนเดิม